สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันครับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเส้นเคยคือเก่าเหมือนเดิมครับ ตอนประมาณเกือบเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะเอาควายลงแมบน้ำกินน้ำครับ ตอนนี้ก็ลงกินหญ้าน้ำหญ้าอยู่หนองน้ำเนาะ เป็นหญ้าป้องกับหญ้า หญ้าไส้ หญ้าคมเปล่านะครับ นี่ ตอนนี้ควายก็ลงกินจนแปนพี่น้องแต่ว่าฟังผลยังบ่ทันได้เอาไป ให้กินฟังนี่ก่อนเนาะ เอากินอยู่นี่แหละมุมปีรถ <laughs> บรรยากาศพูซุ่มหนึ่งกับพูนพี่น้องเห็น เห็นคลองบ่คลองไปอดหลอดอยู่พุ่น นี่ล่ะพี่น้องวิธีคนเลี้ยงควายเนาะ เออให้อยู่กับน้ำควายต้องอยู่กับน้ำกับขี้ตมจังซี่ล่ะ กันฮ้อนบ่เข้าแดดตายเลย อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคือภาพบรรยากาศตอนนี้เนาะตอนสายๆแหน่จักหน่อยนะครับส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม ผมกินเป็นตาแซ่บขึ้นหยังนี่เด้พี่น้อง พู้นนะห้าวใส่ห้าวใส่บู๊ยพู้น พู้นเบิ่งแหน่พู้นนะพู้นห้าวขึ้นห้าวขึ้นซุ่มน้อยๆก็ลงแมบน้ำนำภาพบรรยากาศส่งมอบลมแห้งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ลมแห้งพู้นน่ะเสียงลมนะ โอ้ปลาใหญ่ขึ้นใส่แล้วพี่น้องพู้นเบิ่งกินแบบเป็นตาแซ่บครับซุ่มแม่เพิ่นก็เล็มหญ้ากินหญ้าอยู่ฝั่งเนาะนะส่งมอบภาพบรรยากาศวิถีของคนเลี้ยงควายให้พี่น้องได้รับชมกันในมื้อนี้เนาะเอาควายลงแมบน้ำแล้วก็กินน้ำกินหญ้าอืมกินหญ้านำหนองนี่ล่ะพี่น้องน้อยๆนี่เห็นแต่หัวนี่ เห็นแต่หัวหมอกลอก <laughs> เห็นแต่หัวหมอกลอกอยู่โอ้ย จนแปลนเบิดแปลนย้อนควายได้หนองหนองนี่ กี่ก็โฮกก็อึ้งตึงอยู่เบิ่งเบิ่งพี่พี่น้องภาพบรรยากาศควายกินน้ำแม่น้ำนี่เนาะเป็นวิถีของควายนั่นล่ะอยู่กับน้ำกินหญ้าอยู่ในน้ำพี่ซุ่มหนึ่งพี่ เล่มเนี่ย <laughs> เอา วิถีของคนเลี้ยงควายพี่น้อง อยู่น้ำทงน้ำทาน้ำไห้น้ำนาคือเก่าหั่นล่ะ ก็มาทักทายพี่น้องในมื้อนี้เนาะ คลิปนี้ ก็ส่งมอบภาพบรรยากาศลมแห้งๆพี่น้อง แล้วก็ภาพบรรยากาศควายลงกินน้ำแม่อาบน้ำกินหญ้าอยู่ในหนองเออ ฮะจังใดกะ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน นะครับคลิปนี้ หัวกันไปใส่หัวกันไปใส่นะ ฮะส่งมอบให้พี่น้อง ได้รับชมเพียงสำนี้สักก่อนคลิปหน้าจังพอกันใหม่ คลิปนี้ผม พายุเขยภูไทวิถีคนควายของคนเลี้ยงควายลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับผม